ก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นแบบฟอร์มส่งมอบงานให้ลูกค้านะครับ ก็แบบฟอร์มเนี่ยก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆก็คือ จะเป็น เรื่องของชื่อที่อยู่ของลูกค้านะครับ รายละเอียดของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ รายละเอียดการตรวจสอบนะครับ อันนี้คือในส่วนของหน้าแรก ส่วนหน้าถัดไปของใบส่งมอบงานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเงื่อนไขการรับประกันสินค้าที่เราระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ เวลาเรามอบให้ลูกค้าเนี่ย แผ่นใบส่งมอบ งานเนี่ยจะต้องถูกส่งให้ลูกค้า 1 ชุด แล้วก็เราเก็บไว้เอง 1 ชุดนะครับ โดยจะต้องระบุรายละเอียดที่ชัดเจนก็คือมีชื่อลูกค้านะครับ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ รายละเอียดอุปกรณ์ว่าเป็นรุ่นไหน serial number อะไรจำนวนกี่ตัวนะครับผม แล้วก็รายละเอียดอุปกรณ์ก่อนการติดตั้งอย่างเช่น อุปกรณ์รุ่นนี้มีถ่านมาให้กี่ก้อน มี key tag มาให้กี่อันนะครับผม นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดของการตรวจสอบนะครับ ซึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราแสดงให้ลูกค้าดูนะฮะ เราจะต้องติ๊กถูก ตามฟังก์ชันการใช้งานที่เรา test ให้ลูกค้าดูทั้งหมดนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดตามตัวเอกสารเนี่ยครับ หลังจากนั้นก็จะลงชื่อผู้ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้า เซ็นรับตรงนี้นะครับผม โดยเราจะต้อง Copy ไว้อีกชุดหนึ่งเพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลของฝั่งเราเองนะครับผม